ทุกคนทิปอะจะชอบเป็นสิวประจำเดือนเวลาเป็นประจำเดือนตอนนี้ก็เป็นนะ จะชอบเป็นตามคาง มันก็จะชอบมีลงมีรอยอยู่ มันจะเป็นสิวอักเสบเขาเรียกว่าสิวฮอร์โมน คนที่เริ่มจะเข้าเลขสามแล้วนี่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปใครที่ชอบเป็นสิวบนคางเนี่ยอยู่ที่คางเนี่ยเกิดจากสิวฮอร์โมนนะทุกคนจะชอบเป็นตลอดเวลาเป็นประจำเดือน แต่ตั้งแต่ที่มากินตัวบัลโลเซ่วายพูดแบบตื่นเต้นเลยนะ ว่ากินบัลโลเซ่วายตอนนี้เป็นประจำเดือนอยู่พี่ๆทุกคนถ้าเอาประจำเดือนมาโชว์ได้ที่โชว์ไปเลย <laughs> เนี่ยสิวที่คางตรงเนี้ยไม่ขึ้นเลยจ้ะแม่ ตอนนี้เป็นประจำเดือนได้ประมาณสองสามวันแล้ว สิวที่คางไม่ขึ้นเลยสิวแบบเป็นสิวอักทรงอักเสบไม่ขึ้นเลย เพราะตัวบัลโลเซ่ตัวนี้เป็นตัวปรับฮอร์โมนผู้หญิง ใครที่เป็นสิวแล้วไม่หายสักทีกินตัวไหนไม่หายสักทีแนะนำตัวบัลโลเซ่วายกินก่อนอาหารหนึ่งเม็ดทุกคนหนึ่งเม็ดนะคะ กินก่อนอาหาร แล้วเขาจะช่วยไปปรับฮอร์โมนของผู้หญิง ในเรื่องประจำเดือนใครที่เป็นประจำเดือนที่ออกสีดำๆออกกระปิดกระปอย ตัวนี้ลองกินเอาไปลองก่อนทุกคนเอาไปลองนะคะ ลองเด้อ